หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่บานาน่าคลินิกกับน้องอะไรนะ
ข้าวค่ะ
น้องข้าวน้องข้าวมาเสริมขมับเนาะเนื่องจากน้องข้าวมีขมับตอบนะคะ วันนี้หมอ ใส่ซิลิโคนเกาหลีนะคะไซส์ M ให้น้องข้าวนะคะอ่ะขอดูด้านข้างนิดนึง อันนี้เนาะยังบวมอยู่ อันนี้แผลนะคะ อ่ะอันนี้น้องข้าวก็จะมีขมับแล้ว ของเดิมก็จะมีขมับตอบนะคะ อยากให้ดูรูปของเดิมนิดนึง
เดี๋ยวดูรูปก่อนทำนะครับ จะเห็นว่าหน้าผาก นะครับตอบเข้านะครับแต่พอหลัง ทำเสร็จทันทีนะครับ
หน้าผากจะเต็มขึ้นเนาะ อันนี้ยังบวมอยู่นะคะ หลังทำเราจะมีการรัดผ้า 21 วันนะคะ พันผ้าอย่างนี้เนาะ
ถามความรู้สึกนิดนึงครับ
หน้าผากใช้เวลาทำไม่นานเนาะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ มันมีจี๊ดๆตอนยาชานิดหน่อยแล้วนอกจากนั้นก็คือฟินมากไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ แล้วก็คุณหมอมือเบามากๆด้วยค่ะ
ใช่ไหมคะ หมอให้ดูนะซิลิโคนก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
เราจะมีการวัดซิลิโคนนะคะ แล้วก็เปิดแผลขนาดประมาณ 2 เซนเนาะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ
อันนี้แผลเย็บจะอยู่ด้านข้างนะครับบริเวณ เหนือตีนผมนิดหน่อยนะครับซึ่งเราจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ทำไมถึงตัดสินใจมาทำเสริมขมับที่นี่เอ่ย
ดูรีวิวที่นี่นะคะสวยมากๆนะคะคือเสริมขมับเนียนมากนะคะแล้วก็เสริมแล้วเนี่ยทำให้หน้าเต็มขึ้นด้วยค่ะก็เลยเลือกที่จะมาทำที่ Banana Clinic ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่ามีเพื่อนทำไปแล้วสวยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือเพื่อนแนะนำมาอีกทีหนึ่งด้วยค่ะ
อืม
เพราะว่าเพื่อนที่ทำไปก็คือสวยมากก็เลยอยากมาทำที่นี่
ตอนนี้แอดมินมีราคาโปรรีวิวอะไรมั่งคะขมับ
ครับตอนนี้สำหรับการเสริมขมับนะครับจากราคา 15,900 นะครับ วันนี้จ่ายเพียงแค่ 9,999 บาทนะครับแล้วก็จะมีค่ายานะครับ 1,000 บาทนะครับสำหรับ
ค่ายา 1,000 ก็จะเป็นยาทายาชุดยาทำแผลเนาะยากินนะคะ แล้วก็เรามียาฉีดลดบวมฆ่าเชื้อให้ด้วยนะคะสำหรับซิลิโคนขมับจะมี 3 ไซส์นะคะ S M L นะคะ หมอก็จะประเมินไซส์ให้อีกทีของน้องข้าวนี่ก็ยุบกลางๆ เราก็ใส่ไซส์ M เนาะ
โอเคก็อยากให้น้องข้าวฝากบอกเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่เสริมขมับนิดนึงครับ
สำหรับใครนะคะที่ขมับตอบนะคะรูปหน้าไม่เต็มไม่อิ่มนะคะก็มาเสริมขมับกันได้นะคะที่ Banana Clinic ค่ะก็จะได้ขมับที่มันเต็มสวยแบบนี้เลยค่ะ
นี่นะครับหลังทำเสร็จทีใช้ชีวิตตามปกติได้เลยเนาะโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ